ครับ สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งได้รับผลกระทบจาก ราคาผลผลิต ยางพาราตกต่ำทำให้ ระบบรายได้ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับ ผลกระทบในความเป็นอยู่ของครอบครัวนะครับ ก็จังหวัดเลยก็ได้รับ นโยบายในเรื่องการดำเนินงานโครงการสินเชื่อเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อย ซึ่งทางกระทรวงเกษตรได้ ให้ดำเนินการ ร่วมกันกับหน่วย ทางธนาคาร เกษตรและสหกรณ์ การเกษตรกับหรือธกสนะครับ ให้ดำเนินการสนับสนุนสินเชื่อเกษตรกรรายย่อยครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลสนับสนุนดอกเบี้ยนะครับ
จังหวัดเลยมีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หกพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ราย ผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากคณะกรรมการพิจารณาแผนการผลิตจำนวน ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ราย และขณะนี้ ธกส.ได้อนุมัติสินเชื่อให้เกษตรกรแล้วจำนวน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ราย เป็นเงินทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบหกจุดเก้าแปด ล้านบาท ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับรายได้ เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำ ให้เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน จุดเรียนรู้อาชีพเสริมยางพาราต้นแบบของจังหวัดเลย มีด้วยกันทั้งหมด แปด จุด ที่อำเภอท่าลี่เกษตรกร คือนายชยุทธโสภาวัฒน์ อยู่ที่หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่ มีการนำทุนไปประกอบอาชีพเสริม ได้แก่การปลูกมันสำปะหลัง เลี้ยงไก่ เป็ด เลี้ยงปลา ทำนาข้าว การเลี้ยงวัว การปลูกผักเลี้ยงแซมในสวนยาง อำเภอเมืองเลย เกษตรกร คือนายบุญทอม นันทคำศรี อยู่ที่หมู่ที่ เก้า บ้านนาสำราญ ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองเลย มีกิจกรรมเสริมรายได้ คือการเลี้ยงสุกรขุน อำเภอวังสะพุง เกษตรกร คือนางสัมพันธ์ เซี่ยวภูเขียว อยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านกลาง ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง มีกิจกรรมเสริมรายได้ คือการเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ อำเภอนาด้วง เกษตรกร คือนายนา เภาศรี อยู่ที่หมู่ที่สิบ ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง กิจกรรมที่ทำเสริมรายได้ คือการทำไร่นาสวนผสม ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ทำนาหนึ่งไร่ ได้เงินหนึ่งแสน นอกจากนั้น อำเภอนาด้วง ได้มีจุดเรียนรู้เพิ่มเติม คือจุดของนายไพวัน ทิพย์สุวรรณ อยู่ที่บ้านซำป่าซาง หมู่ที่หก ตำบลท่าสะอาด มีกิจกรรมคือการเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ อำเภอเชียงคาน เกษตรกรคือนางสอนรัตน์แก้วสา อยู่หมู่ที่สาม ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน กิจกรรมเสริมคือการเพาะเลี้ยงเห็ด เสริมรายได้จากการทำสวนยางค่ะ ที่อำเภอปากชม เกษตรกรคือนายประจักษ์จันดี อยู่หมู่ที่สิบ ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม กิจกรรมเสริมรายได้ คือการปลูกกล้วยน้ำว้า อำเภอเอราวัณ เกษตรกรคือนายสุริพล พันธาโหม อยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองใหญ่ ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ กิจกรรมเสริม ได้แก่การเลี้ยงปลานิลแปลงเพศ ในบ่อดิน มีการทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงเป็ด และไก่ด้วยค่ะ อำเภอผาขาว เกษตรกร คือนายสำเนียงเกิดไทย อยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว กิจกรรมเสริมรายได้ คือการปลูกฝรั่งกิมจู มีการทำกิจกรรมเสริมอื่นๆ ได้แก่ การปลูกผักหวานป่า การเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ และการทำปุ๋ยหมักใช้เองค่ะ
ก็โครงการนี้ที่ได้สำเร็จด้วยดี ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ บูรณาการกันลงทำงาน โดยให้ความสำคัญกับพี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะหน่วยงานในในสังกัดของกรมเสริมการเกษตรของกรมปศุสัตว์ ของกรมประมงของ กรมวิชาการเกษตรกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือการยางแห่งประเทศไทยปัจจุบัน และก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัด ซึ่งให้กำลังใจแล้วให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่รวมทั้งท่านได้ไปติดตาม เห็นความสำเร็จในเรื่องนี้มาในลักษณะเชิงประจักษ์แล้วนะครับก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยก็เป็นความโชคดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดเลยที่ ได้ให้ความสำคัญจาก ตั้งแต่นโยบายของรัฐบาลมาจนถึงกระทรวงเกษตรแล้วก็ จังหวัดเลยที่ให้การสนับสนุนชาวสวนยางอย่างเต็มที่ครับ
อาชีพเสริมชาวสวนยาง เยี่ยมอีหลี